ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่ม session ที่ 3 ของเรากันค่ะ ในงานวันนี้เนี่ย หลายคนสนใจเรื่องของการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะคะ น่าจะรู้จักเรื่องของ Bitcoin และ Ethereum อยู่แล้วนะคะ ในช่วงบ่ายเราจะมาพูดถึง Ethereum นะคะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วคร่าวๆว่าเป็นคนละแบบกับ Bitcoin นะ สามารถใส่ Smart Contract เข้าไปได้เป็น Programmable นะคะ มีนวัตกรรมต่างๆ มากมายที่เราสามารถใส่ลงไปได้ และในปี 2022 ก็ได้มีการอัปเกรดนะคะในเวอร์ชันแรกเกิดขึ้น มีการปรับขนาด แล้วก็เปลี่ยน Proof of Work เป็น Proof of Stake ดีขึ้นนะคะ ไวขึ้น เราเรียกเขาว่า The Merge สามารถรองรับการขยายตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ การอัปเกรดในครั้งนี้เราอยากรู้ว่าผลกระทบมันจะเป็นยังไงทำให้เหล่า Ethereum Killer เนี่ยหมดทางสู้เลยไหม ความฝันที่ Ethereum จะ Flip Bitcoin มีโอกาสเป็นจริงไหมนะคะ ในช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับ Fireside Chat ในหัวข้อ Ethereum จะ Flip Bitcoin ได้ไหม และในช่วงนี้เราได้รับเกียรติจาก speaker นะคะ คุณพลากรยอดชมยาน CEO KULAP นะคะ และคุณอัครเดชเดี่ยวพาณิชย์ Founder จาก Coinman ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
โอเคครับ
โอเค ก็เราพูดหลังจากช่วงที่พักเบรกกินข้าวไปนะก็จะเขินๆหน่อยดูแบบเหมือน หายช่วงไปช่วงหนึ่ง
อืม
<laughs> นะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็คงพูดเรื่องของ Ethereum เนอะแล้วก็ถูกบีบมาว่าให้พูดเนื้อหาที่เป็นแบบ มือใหม่ด้วยนะครับ
ครับคือเขาตั้งชื่อมาว่ามันจะ flip Bitcoin ได้ไหม ก็ต้องมีข้อสรุปด้วยเนาะตอนจบนิดนึง
เออ ใช่
<laughs>
ใช่ใช่ครับ
ว่าสรุปแล้วจะยังไงใช่ไหมครับ ก็ ผมว่า พี่ฮอได้พูดเกี่ยวกับ mention ละว่ามันต้องมี basic นิดนึง ก็เลยลุยตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน จะได้แบบเออแบบเราจะได้ไปเรื่อง detail เลยเนาะอันนี้ก็
ได้
ขอถามก่อนเลยแล้วกันว่า
โอเค
คือเราจะไม่พูดเนาะว่า Ethereum ประวัติมันเป็นมายังไง แต่เราจะเอาง่ายๆเลยว่า stage ของ Ethereum เนี่ย ตั้งแต่ตอนแรกจนตอนนี้มันมาถึงไหนละ อันนี้
โอเค โอเคครับ ก็เอาแบบ บีบแบบสั้นๆ ก็คือ ก่อนหน้านี้คือ Ethereum เนี่ยเกิดขึ้นมาตอนประมาณปี 2015 แล้วก็ ผมเรียกว่าช่วงก่อนที่ เปลี่ยนเป็น Proof of Stake เนี่ยหรือหลัง The Merge เนี่ยเป็น chapter แรกละกัน เป็น chapter ที่พัฒนาเอา Bitcoin นี่แหละ fork หรือ Copy มาเปลี่ยนพื้นฐานทำให้มันสามารถเขียน Smart Contract หรือ Coding ลงไปได้นะครับ อันเนี้ยคือ chapter ที่ 1 ซึ่ง chapter ที่1เนี่ยกินเวลาราวๆประมาณ 7 ปี แล้วก็ ต้องบอกว่าปัญหาอย่างหนึ่งใน chapter แรกก็คือ traffic ของตัว Ethereum เนี่ยคนเข้ามาใช้เยอะ พอคนเข้ามาใช้เยอะเนี่ยมันก็เลยต้องแข่งกันจ่ายราคาในการทำธุรกรรมเนอะ พอ The Merge เนี่ยมีจุดประสงค์ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างให้รองรับการ scaling ได้เพิ่มมากขึ้นอันนี้คือจุดประสงค์หลักเลยนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ เผื่อเราจะได้ไปคุยเรื่องที่เป็นแบบ time frame ตอนนี้เป็นยังไง Ethereum อนาคตเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็ขอเสริมนิดนึงในมุมมองของ
โอเค ได้เลยครับ
นักลงทุนแล้วกัน เราจะได้เห็นว่า Ethereum เนี่ยเกิดมาเป็น World Computer ใช่ไหมครับ แล้ว use case แรก ๆ ของมันที่มันมา popular เนี่ยก็ประมาณช่วงปี 2017 เพราะว่าเป็นที่เสกเหรียญใช่ไหม
อ่า
ซึ่งก็โดนกระแสนักลงทุนด่ากันเยอะ โดยเฉพาะฝั่ง Bitcoin อะไรแบบนี้เนาะว่าเฮ้ยแบบเสกแต่เหรียญ
อืม
scam ออกมาใช่ไหมแล้วเหรียญ
ครับ
scam เหล่านั้นก็ตายไปในปี 2018 คนก็มองว่าโอเคมันน่าจะจบแล้วแหละ ถ้ามันไม่มีคนมาเสกเหรียญใน Ethereum แล้วมันมีความหมายหรือทำงานได้จริงอีกใครจะมาใช้ใช่ไหมครับ
อืม
จนกระทั่งประมาณหลังปี
อืม
2018 2019 เนี่ย คนที่ทำงานแล้วกันคนที่ทำ smart contract ทำอะไรแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยที่อยู่บน Ethereum เขาทำต่อไปเขาไม่ได้หยุดใช่ไหมจนเราได้เจอ
อืม
wave ที่เรียกว่า DeFi ขึ้นมาในช่วงประมาณปี
อืม
2019 2020 เนาะแล้วในช่วงปีนั้นเราก็ได้พิสูจน์แล้วว่า
อืม
จาก แพลตฟอร์มที่เสกเหรียญกลวงๆออกมาเนี่ยกลายเป็นแพลตฟอร์มที่มันมีแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า DeFi ขึ้นมาเกิดเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วก็มี value ที่มันเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ย
อืม
มากมหาศาลเลยแล้วกัน คือผมเคยไปพูดตั้งแต่สมัยมันตอนนั้นภาคภูมิใจมากเลยมันโตจาก 5 ล้านเหรียญนะไปประมาณ 200 ล้านเหรียญ
อ่า
ใส่สไลด์ไว้เลยนะภาคภูมิใจมากเลยโอ้เนี่ยโตใหญ่มากเลย
อืม
จนไปไปมามามันกระโดดไปถึงแบบเป็น100 billion ได้อะมีช่วงหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นเราต้องบอกได้ว่าเฮ้ย
อืม
มันมีการใช้งานจริง มันมีคนใช้ทำธุรกรรมจริง
อืม
อย่างทุกวันนี้คนก็ยังใช้ Uniswap กันอยู่ใช่ไหมครับยังใช้
อืม
DeFi จริง ใช้โอนจริง
อืม
เหรียญถูก tokenize จริง
อืม
ยกตัวอย่างอย่าง Stablecoin จะเป็น USDT USDC เนี่ยมันมีการใช้งานที่ว่าคนเชื่อมั่นระบบเนี้ยไว้สำหรับเก็บทรัพย์สินบนนั้น
อืม
แล้วก็มีการเอาทรัพย์สินตรงนั้นโอนไปโอนมากันจริงๆ ใช่ไหมครับนอกเหนือจาก native currency ที่เป็น
อืมอืมใช่ครับ
Ether เองเนาะใช่ไหม
อืม
แล้วมาถึงตอนเนี้ย ตัวอย่างที่พี่หอบอกว่ามันถึง the merge แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
อืม ใช่
อันนี้ก็เลยเรียกว่าโอเค chapter แรกจบด้วยการที่ว่ามันมีการใช้งานมหาศาลแล้วกันในระบบมีการใช้งานจริง
อืม
บวกกับมีการเปลี่ยนแปลง economic ครั้งใหญ่ของฝั่ง
อืม
Ethereum อันนี้อยากจะให้สรุปคร่าวๆนิดนึงแล้วกันว่าพอ The Merge เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
กลไกของ Ethereum มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
โอเค คือที่บอกว่าตัวหลักเลยอะที่ คือ Ethereum เนี่ยต้องการที่จะรองรับธุรกรรมได้มากขึ้น เพราะว่าเขามองว่าอนาคตเนี่ย จะมีคนมาใช้มากขึ้น ทีเนี้ย มันจะมี roadmap ของทางที่เป็น Vitalik เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งแล้วกัน แล้วเขาเนี่ยก็โพสต์ roadmap มาช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้เองนะครับ จริงๆแล้ว roadmap เนี่ยมันมีชื่อของมันอยู่อย่าง The Merge The Surge The Word อะไรพวกนี้แหละ แต่ว่าหลักๆอ่ะเราอาจจะ ยังไม่ต้องไปดูรายละเอียดตรงนั้น หลักๆเลยเนี่ยคือเขาเปลี่ยนโครงสร้างที่ทำธุรกรรมให้ค่าแก๊สถูกลง เวลาในการ proof data มันลดลงอะไรพวกนี้อันนี้คือหลักๆเลย แต่ ที่จะเป็นแผนระยะยาวจริงๆก็คือตัว Ethereum เนี่ยจะทำโครงสร้างหนึ่งที่เรียกว่าคืออยู่ในแผน roadmap ที่ชื่อว่า The Surge เนี่ยก็คือตัว S เนี่ยก็คือ Sharding ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยโครงสร้างของ Ethereum เนี่ยมองว่าสมมุติว่าเป็น ตัว Blockchain หลักของมันผมเรียก Main Chain เนี่ยเรียกถนนใหญ่ละกัน ตัว Sharding เนี่ยจะเหมือนเป็นซอยย่อยๆให้ เขาเรียกว่า คนเนี่ยสามารถที่จะไปถนนในซอยทางลัดตรงนี้ได้ อันนี้คือซอยย่อย ซึ่ง เขางาน research เนี่ยคิดว่าจะทำซอยย่อยเนี่ยประมาณ 1,024 shard หรือ 1,024 ซอยเนอะอันนี้คือท่าที่เป็นโครงสร้างหลักเลย แต่ตัวโครงสร้างของ mainnet หรือ main chain ตรงนี้ก็พยายามที่จะทำรองรับตัวเขาเรียกว่าเป็น scaling อีก layer หนึ่งแล้วกันเรียกว่าเป็น scaling layer 2เนี่ย ทำให้รองรับ layer 2ด้วย ซึ่ง layer 2มีหน้าที่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นทำเป็นเรื่องของการ execution อันนี้ก็คือจะรองรับด้วย ซึ่ง layer 2เนี่ยจะไม่ใช่ทาง Ethereum Foundation เป็นคนทำนะ เป็นเจ้าอื่นๆ อย่างเช่น Optimism เป็นของเจ้า Optimism ทำอะไรเงี้ยหรือ Arbitrum เป็นของ ผมจำชื่อบริษัท ไม่ได้ซะทีเดียวแต่เนี่ยแหละของ Arbitrum ทำอะไรเงี้ยก็มีหลาย layer layer 2ตอนนี้มีประมาณ 20 กว่าตัว เยอะมากนะครับ
งั้นถ้าเกิดสรุปง่ายๆก็คือว่า
อืม
Ethereum ใน phase แรกเนี่ยมันเป็นเหมือน proof of concept มาละว่าคนต้องการสร้างแอปพลิเคชันบนนั้นเราต้องการเอาทรัพย์สินหลายอย่างเนี่ยไปใช้งานบนนั้นได้จริงๆ
อืม อืม
ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันติดปัญหาที่ว่าเอ้ยโอเค
ถูกถูก
มันอาจจะเร็วไม่พออะไรไม่พอใช่ไหมครับเขาก็เลยมองว่าโอเค
อืมอืม
Ethereum เนี่ยเป็น trust ที่สำคัญอยู่ข้างล่าง
ใช่
แล้วเราค่อยไปสร้าง execution หรือมีการแบบมีการ
อืม
execute อะไรจริงๆเนี่ย
ใช่
ข้างบนแทนใช่ไหมครับซึ่งข้างบนในนี้ก็มี
ใช่
20 กว่าเจ้า หรือใครก็ตามที่อยากจะมาทำต่อบนนั้น โดยการที่ใช้ Ethereum เนี่ยเป็น trust base อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่
ประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่จริงๆที่เอพูดถึงเนี่ยผมเสริมตรงนี้นิดนึงคือเรารู้กันไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะค่าแก๊ส ใน Ethereum ที่เราจ่ายเนี่ยเราจ่ายให้กับ ไปกับอะไรเนอะ คือถ้าเรารู้เนี่ยเราจะเข้าใจโครงสร้างของ Ethereum ที่ปรับเป็นโครงสร้างใหม่ ซึ่งถ้าอันนี้ผมพูดเผื่อไว้เผื่อเราไป search หาข้อมูลเนี่ยโครงสร้างก่อนหน้านี้ของ Ethereum เนี่ยเรียกว่า Monolithic Blockchain เป็นแบบว่าเป็น Blockchain ที่รวบรวมทุกอย่างไว้ด้วยกันเป็น mono เป็นแบบ ทุกอย่างเลย แล้วพอหลังจาก The Merge เนี่ย Roadmap มีการปรับโครงสร้างให้เป็นแบบ Modular Blockchain เผื่อเราอยากจะ search เนอะเพราะว่ามันมี ความรู้ให้เราศึกษาเยอะ ทีนี้พอปรับเป็นแบบ Modular แล้วเนี่ย เราจะเห็นชัดเลยว่าเขามีการทำธุรกรรม แล้วก็มีการแยกทำให้ค่าแก๊สมันลดลง จริง ๆ ค่าแก๊สอย่างของ Bitcoin เนี่ยค่าแก๊สที่เราจ่ายเนี่ยจ่ายให้กับการ storage มัน สมมติเราทำธุรกรรมเนี่ยเราต้องบันทึกลง Blockchain เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราจ่าย แล้ว Bitcoin เนี่ยจ่ายเรื่องการ execute เนี่ยน้อยมาก ส่วน Ethereum เนี่ยจ่ายเยอะ เอาง่ายๆ สมมุติว่าเราไปทำถ้าเราใครผ่านการฟาร์มมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าการที่ไปฟาร์มอย่างไปวาง pool บนCurve หรือวาง pool บน Uniswap V3 เนี่ยพวกเนี้ย จะเสียค่าการ execution มันอะแพงมาก เพราะฉะนั้นนะเขาเลยแยกอีก layer หนึ่งไปประมวลผล ก็ลดค่าแก๊สตรงนี้ไปได้เยอะ ถ้าเรารู้โครงสร้างแก๊สเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อเขาแยกตรงนี้ทำไม แล้วทำไมเขาทำ sharding ล่ะ อ๋อ sharding มันทำให้ค่าแก๊สในส่วนของ storage อ่ะมันลดลงเพราะว่ามัน storage ได้ทั้งถนนใหญ่แล้วก็ถนนซอยย่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นต้นนะครับ
งั้นในมุมมองนักลงทุนน่าจะพอเห็นนะครับว่า มันมีการสามารถจัดเปลี่ยนการทำงานใหม่ เพื่อให้อนาคตของมันเนี่ยไปได้ไกลมากขึ้นใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดมองในมุมมองกลับกันในหัวข้อมันเกี่ยวกับ
อืม ใช่
Flip Bitcoin ถ้ามองในมุมมองคนอื่นเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณจะไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ตลอดเวลาได้ยังไงถูกไหมครับด้าน economic อะไรอย่างนี้
อืมอืม อืม
คืออันเนี้ยผมบอกในมุมส่วนตัวแล้วกัน คือจุดประสงค์ในการสร้างของ
อืม
Ethereum เนี่ยมันสร้างเพื่อมาให้กลายเป็น เรียกได้ว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนาะคือเราสามารถจะสร้างแอปพลิเคชันบนนี้เท่าไหร่ก็ได้ แล้วให้คนใช้งานจริงในทั่วโลก
อืม
ดังนั้นน่ะมุมมองของมันน่ะมันไม่ใช่ทองดิจิตอลมันไม่ใช่มันคือเหมือนกับ
อืม
เป็นบริษัทสร้างคอมพิวเตอร์อันหนึ่งอะเพราะฉะนั้น flexibility มันสำคัญ
อืม
เราอาจจะต้อง compromise decentralization ระดับหนึ่งใช่ไหมครับ ต้อง compromise ว่าเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยมันอาจถูกปรับไปกี่ครั้ง
อืม
แต่สิ่งที่เราเชื่อได้ว่าการปรับแต่ละครั้งเนี่ย มันเป็นการปรับที่ community เห็นตรงกันว่าทางนี้จะเป็นทางที่ทำให้ Ethereum มันมีอนาคตที่ดีขึ้นถูกไหมครับดังนั้นสำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ยตราบใดแล้วกันที่มุมมองของ
อืม
Foundation หรือว่านักพัฒนาที่อยู่บน Ethereum เนี่ย
อืม
ผลักไปทางที่เราคิดว่ามันไปในทางที่ benefit นักลงทุนเรายังลงทุนมันได้ แต่ถ้าวันไหนเนี่ยมันเริ่มไปในทางเหมือนบริษัทเลยครับ ถ้า direction เขาเปลี่ยนอะ
อืม อืม
มันไม่มีใครบังคับให้เราไปถือ Ethereum ตลอดกาลถูกไหมคือถ้าเกิดเราเห็นว่าตอนนี้มันกำลังจะดีขึ้น
อืม ใช่
เราน่าอาจจะสนใจลงทุน
อืม
แต่ถ้าเกิดวันไหนเรามองว่ามันเริ่มไปผิด direction ละ
อืม
มันไม่น่าจะสู้คนอื่นเขาได้เนี่ย
ใช่
เราก็ไม่ลงทุนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับ ครับ
คือเห็นด้วยกับเอนะคือผมมองว่า คือก่อนที่เราจะเริ่มลงทุนเนี่ยผมมองว่าคือ bitcoin เนี่ย สำหรับผมเนี่ยไม่ใช่การลงทุนแต่เป็นการหาเครื่องมือในการ เก็บออมแล้วกันเป็นการ ที่เราทำงานมาเนี่ยเราสามารถเราควรจะอยู่ก่อนที่จะลงทุนเนี่ยมันจะมีช่วงที่เราเก็บออมด้วยแล้วเอาเงินส่วนที่เหลือมาลงทุนใช่ไหมเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงมากกว่า bitcoin เราต้องมี tool ตัวหนึ่งแล้วกัน ซึ่งบางคนก็อาจจะเลือก tool อื่นๆ แต่ว่าในโลกคริปโตที่เราพูดถึงโดยเฉพาะงานนี้เราก็ต้องพูดถึง Bitcoin Bitcoin เนี่ยผมมองว่าเป็น tool ที่ดีนะครับ เป็น tool ที่มีนโยบายทางการเงินที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงได้ยากผมก็เลยมองว่ามันสามารถรักษา มูลค่าให้ยังคง มีอำนาจในการ จับจ่ายใช้สอยต่อไปได้นะครับ ส่วน Ethereum เนี่ยผมมองว่ามันเป็นการลงทุนเลย สังเกตว่า ในช่วงที่ตลาด Hype เนี่ย Ethereum เองเนี่ยจะมีอัตราการเติบโตที่สูงกว่า Bitcoin ซึ่งผ่านมา 2 รอบแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่ตลาด Hype เนี่ย มูลค่า Market Cap เทียบต่อกับ Bitcoin เนี่ย Ethereum ก็จะสูงขึ้นกว่าตอนตลาดที่มันไม่ดี จริงๆต้องบอกว่ารอบที่แล้วอ่ะรอบที่แล้วที่ A พูดถึงว่าปี 2017 ICO อะไรอย่างเงี้ย พอตอนที่ตลาด crash อ่ะ ต้องบอกว่า Ethereum อ่ะอยู่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์กับ Bitcoin เท่านั้นเองตอนเพราะไว้ง่ายพอ crash เสร็จคนไปถือคนย้าย asset ไปออมที่ Bitcoin กันเต็มเลยอะไรเงี้ยแต่ต้องบอกว่ารอบเนี้ย มันอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ50นะ ทีเนี้ย ในหัวข้อเราพูดถึงหัวข้อนี้เลยไหม flip ใช่ไหม คือในหัวก่อนที่เราจะพูดถึงว่า Ethereum จะ flip หรือเปล่าเนี่ยเราต้องมองว่า อะไรที่ flip เรากำลังคุยถึงมูลค่าที่มันจะ flip นะคือถ้าเรา มองทะลุไปในมูลค่าเนี่ยจริงๆอ่ะมันมีส่วนของสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าอยู่ด้วย ข้อดีของ Bitcoin ก็คือ มันมีคุณค่า back อยู่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตัว consensus เนี่ยหรือตัวที่ใช้ proof เนี่ยเขาใช้ตัว proof of work ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะการขุดเนี่ยมันถูก back โดยพลังงาน พลังงานเกิดจากแรงบวกเวลาที่เราทำงานลงไปแล้วเอา พลังงานไป back เนอะแต่ของ Ethereum เนี่ยพอเป็น หลังจากเป็น The Merge เปลี่ยนเป็น Proof of Stake แล้วต้องบอกว่าคุณค่าตรงนี้มันหายไป คุณค่า เรื่องของพลังงานที่ back อ่ะมันหายไป ทีเนี้ยจริง ๆ แล้วมูลค่าเนี่ยมันมีคุณค่าที่ back อยู่ มันเหมือนเงิน fiat ที่มีก่อนหน้านี้ที่เคยมีทอง back อย่างเงี้ยมันก็จะมีมูลค่า back แต่ว่าปัจจุบันไม่มีทอง back เนี่ยตัวดอลลาร์100ดอลลาร์ตอนเนี้ย ก็ยังสามารถซื้อข้าวได้อยู่ แต่ว่า ตัว Ethereum เนี่ยถ้าเทียบกันนะ คุณค่ามันน้อยลงเนอะเพราะพลังงานมันแทบไม่ค่อยได้ back แล้วมันน้อยมาก แต่มันจะมีเรื่องของพวกการใช้งาน Network Effect จะสังเกตว่าทำไม ดอลลาร์ที่เขาบอกว่าเฮ้ย พิมพ์กันเนี่ยบอกว่าเงินแบบเสกขึ้นมาแบบพิมพ์มาก ๆ เลยเนี่ยตอนปี 2008 QE อะไรก็แล้วแต่ทำไมมันยังคงมีมูลค่าอยู่ล่ะ เพราะว่า มันมีคนใช้งานอยู่ มันมีคนใช้ต้องซื้อน้ำมัน ถูกบังคับให้ซื้อน้ำมัน ถูกบังคับให้ เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเวลาเราจะแลกเป็นเงิน ยูโรอย่างเงี้ยเราต้อง เทียบกับดอลลาร์อะไรเงี้ยเหมือนกันในอนาคตถ้ามีคนเข้ามาแล้วใช้ Ethereum เนี่ย ตรงนี้แหละที่เป็นตัววัดว่าในอนาคตมูลค่า Ethereum จะสูงขึ้นได้ไหม ซึ่งพอดีผม เพิ่งคุณเอผมมางานนี้ใช่ไหมผมเจอน้องคนหนึ่งขึ้นลิฟต์มาเจอกันลิฟต์ขึ้นมาเจอลิฟต์อะน้องเขาทักน้องคนนี้ชื่อน้องกันอะนะทักเลยว่าพี่เนื่องจากหัวข้อเนี่ยเขาทักว่า Ethereum flip แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแบบเจอหน้าใครก็บอกแบบนี้ใช่ไหม คือแล้วน้องยังให้ข้อมูลมาด้วยว่าตัว Goldman Sachs เองเนี่ยเคยพูดไว้เมื่อปีที่แล้วนะผมก็ไปนั่ง search ดูเขาพูดไว้ว่า Ethereum เนี่ยมี potential ที่จะ flip Bitcoin ได้เหมือนกัน จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับ คือถ้ามอง Ethereum เป็นประเทศเนี่ย ถ้าประเทศนี้มีคนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แล้วคนในประเทศ คนใน Ethereum เนี่ย เพิ่ม productivity ให้กับ Ethereum ได้เหมือนสร้างมาลงทุนในประเทศ Ethereum เนี่ย วันนั้นเนี่ยมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือต้องรอดูแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ ถึงเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเอเสริมหน่อย
ก็ในมุมผมอะครับอย่าง Bitcoin เนี่ยเรากำลัง bet กับการไม่เปลี่ยนแปลงของมันถูกไหมครับคือเรากำลังจะบอกว่าอันนี้มันจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย
อืม
เรารู้สึก secure รู้สึก safe ในการที่จะไปออมเงินตรงนั้นไปลงเงินระยะยาวไว้ตรงนั้นใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้คือ
อืม
value proposition ของ Bitcoin มันต้องไม่เปลี่ยน
อืม
วันไหนมันเปลี่ยนเนี่ยพังเลยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันห้ามเปลี่ยนอะถูกไหมใช่ไหมเออแต่ว่าใน
อืม ใช่ใช่
Ethereum เนี่ยมันตรงกันข้ามผมมองอย่างนี้ดีกว่าเราถึงผมเราเฮ้ยเราเทียบกันตรงๆไม่ได้
อืม
Ethereum มันจะเรียกว่าเป็นประเทศเป็นบริษัทหรือเป็นอะไรก็ได้ ที่เรา
อืม
expect ว่าอนาคตมันต้องไปไกลกว่าเดิม
อืม
มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อย่างนึกภาพ The Merge เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ welcome ใช่ไหมครับ อย่างราคาที่มันขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าการเปลี่ยนแปลง
อืม
economic ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิด
อืม
Bitcoin ทำในสิ่งเดียวกันเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ผิดคอนเซ็ปต์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อืมใช่
เราผมเลยเน้นคำว่า direction ตรงนี้สำคัญ แต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดเรามาคุยในเรื่องที่ว่ามูลค่าว่ามันจะ flip ได้ไหม อันนี้ก็ตาผมกาวเนาะ
เออ
ก็พูดง่ายๆเลยว่า พี่ฮอบอกว่าคนเข้ามาใช้คนมาสร้าง productivity อยู่ในประเทศนี้
อืม อืม
ส่วนตัวผมอะ เรากลับย้อนไปที่ว่าในอนาคตเราว่าอนาคตเราจะไปอยู่ที่ไหน ในเชิงมูลค่า บริษัท ทั้งหลายในโลกเนี่ยครับตอนนี้เกิดมาคือต้องมีหุ้นต้องมีอะไรใช่ไหมมันก็เป็นตลาดหุ้น
อืม
ถ้าเรามองว่าอนาคตเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ย อาจจะไม่ออกบริษัทในรูปแบบนั้นละหรืออาจจะมีบริษัทก็ได้
อืม
แต่สุดท้ายเขาไปออกเหรียญอะแล้วเขาเอามูลค่าของเขาเนี่ยไปอยู่ในเหรียญแทน
อืม
ให้คนสามารถซื้อขายลงทุนในเหรียญได้แทน
อืม อืม
แปลว่ามูลค่าตรงหุ้นเนี่ยลดลงใช่ไหมครับเขาไม่จำเป็นต้องไปออกตลาดหลักทรัพย์
อืมอืม
เขากลับออกเหรียญเพื่อมาอยู่บนโลกของคริปโต มาอยู่บนโลกของเว็บ 3 ให้คนสามารถซื้อขาย ให้คนลงทุนเหรียญของเขาเนี่ย
อืม
บนเรียกได้ว่าบน Ethereum แล้วกัน เพราะเขาต้องออกเหรียญบน Ethereum ใช่ไหมถ้าเราบอกว่า Ethereum จะเป็นอันดับหนึ่งของ Smart Contract เนาะแปลว่าอะไรครับ แปลว่านึกภาพ Market Cap ของตลาดหุ้นแล้วกัน ในอนาคต สมมุติมันจะมีบริษัทโผล่เข้ามาอีกประมาณมูลค่าสัก 10 trillion
อืม
ดอลลาร์เนี่ยขึ้นมาในโลกบริษัทใหม่เลยนะที่มีมูลค่าประมาณเนี่ยรวมกันนะของทั้งโลกเนี่ย
อืม
แล้วบริษัทเหล่านี้ ไม่ได้สนใจหุ้นนะแต่เขาออกเหรียญแทนนะ
อืม
10 trillion เนี่ยมันต้องมีที่อยู่ใช่ไหมครับมันจะไปอยู่ใน network ไหนที่คนเชื่อใจในการเทรดหุ้น 10 trillion อันนี้อันใหม่ใช่ไหมครับบริษัทเว็บ 3 เหล่านี้มันจะไปอยู่ไหน ถ้ามันออกบน Ethereum เนี่ยแปลว่า Ethereum เนี่ย ต้องเป็น network ที่ใหญ่พอและรองรับทรัพย์สินระดับ 10 trillion นี้ได้
อืม
แปลว่ามูลค่า Ethereum เนี่ยมันต้องขนาดไหน
อืม
มันถึงจะสามารถแบบโฮไว้ตรงเนี้ยทั้งหมดได้
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในมุมเนี้ย โอเคมันอาจจะดูไกลเนาะแต่ว่าถามว่าทุกวันเนี้ย คนที่เลือกออกเป็นแบบเหรียญทำบริษัทเว็บ 3 เนี่ยมันเริ่มมีเยอะมากกว่าที่เขาจะไปจดบริษัทแล้ว raise equity แล้วออกเป็นหุ้นละ exit มันเริ่มต่างกันละ อันนี้เราน่าจะเห็นได้ชัด พวก VC ใหญ่ๆ ก็เริ่มไปลงทุนกับบริษัทพวกนี้ โดยที่บางคนไม่แคร์ equity เลย ลงเพื่อแค่เอา warrant เพื่อจะซื้อเหรียญ เพราะว่าเขารู้ว่าตรงนี้ exit ได้ ตรงนี้มูลค่าจริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่หุ้นแต่มันอยู่ที่เหรียญใช่ไหมครับ มันก็มี movement ตรงนี้ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้เรายังไม่รวม NFT ยังไม่รวมสิ่งต่างๆ ที่ยังไง Ethereum ตอนนี้ก็ยัง dominant อยู่
อืม
นึกภาพมูลค่าไอ้พวก member ของ NFT ต่างๆ ที่ออกมาเนี่ย ถ้ามันไปอยู่บน Ethereum ทั้งหมดจะเท่าไหร่
อืม
หรือไม่ต้องไปไกลขนาดนั้น มองในปัจจุบันเลยก็ได้ครับ แค่ stable coin เนี่ย USDT USDC เนี่ย
อืม
อยู่บน Ethereum ที่ใช้งานกันอยู่เนี่ยก็เกือบรวมๆก็เกือบ น่าจะเกือบ100 billion แล้วอะใช่ไหม
ใช่เป็นร้อย
แล้วยังไม่รวมเหรียญอื่นที่มีมูลค่าของมันเองที่ไปอยู่บน
รวม
Ethereum อีก ยังไม่รวม DeFi ที่ตอนจุด peak เนี่ยทะลุ100 billion ไปด้วย
อืม
ใช่ไหมครับที่ไป run อยู่บน Ethereum
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่า มันกลายเป็นประเทศ World Computer จริงๆอะ
อืม
เหมือนกับประเทศกลางที่แบบคนมาสามารถใช้ Facility ตรงนี้ได้ เอาเงินไปวางบนนั้น แล้วรู้ว่าเงินมันไม่หายอะ
อืม
เออใช่ไหมเพราะฉะนั้นภาพของมันถามว่า ถ้าต่อไปคนมันใช้อย่างนี้จริง ๆ ออกเหรียญบนนั้นเอามูลค่าไปวางบนนั้นจริงๆเนี่ย
อืม
network ของ Ethereum เนี่ย
อืม
มันต้องใหญ่มากกว่าแบบ 10 trillion หรืออะไรอย่างนั้นอยู่แล้วอะเพราะว่าต่อไปตลาดมันต้องใหญ่มากกว่านั้นใช่ไหม
ใช่ อืม
เออถ้าเกิดเรามองไปถึงตรงนั้นจริงๆนะ แล้วถ้าเราบอกว่า Bitcoin flip ทองนะ
อืม
อ่ะเขาอาจจะ flip 8 trillion 10 trillion
อืม
แต่ถ้าเรามองว่า Ether ทำได้เหมือนกันในอีกมุมนะไม่ได้แข่งกันนะ แต่ว่าเขาทำในฐานะที่เขาเป็น World Computer ได้
อืม
มีแอปพลิเคชันทั่วโลกมีบริษัททั่วโลกไปออกบนนั้นแทนเนี่ยมี NFT มี
อืม
utility ต่างๆ ไปอยู่บนนั้นเนี่ย แปลว่ามูลค่าไม่แพ้กันครับผมมองได้เลย จะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin จะ flip ทองได้ หรือว่า Ethereum เนี่ยจะ flip ตลาดทุนทั้งโลกได้เนี่ย
อืมอืม
จริงๆพอมองปั๊บสองอย่างเนี้ยมีมูลค่าที่ใกล้เคียงกันนะครับถ้าเกิดวิเคราะห์แบบหยาบๆเลยเนาะใช่ไหม
อืม
งั้นถ้าเกิดถามผมมาถามว่ามันจะ flip ได้ไหม คือถ้าเกิดเรามองตลาดช่วงหลังมาเนี่ย Ethereum ตกลงน้อยลงมากนะ
อืม
dominance อย่างที่พี่ฮอบอกเลย
ใช่
dominance มันสู้มันแข็งอะคราวที่แล้วผมจำได้เลย bitcoin ร่วงที
ใช่
Ethereum มันกลับเริ่มเหลือ80อะเพราะว่าอย่างที่ผมบอก
เออ
2017 ตอนนั้นมันออกแต่เหรียญไงมันไม่มีอะไร back ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
แต่ตอนนี้มันต่างกันสิ้นเชิงอะเราก็เลยมองว่าเฮ้ย
ใช่ใช่
รอบนี้มันอาจจะไม่เหมือนรอบอื่นๆ คือความเชื่อมั่นมันต่างกัน บวกกับเรื่อง
ใช่
regulatory ด้วย ใช่ไหมที่ว่าคน
อืม
จากสายหุ้นน่ะจะ happy ที่จะลงข้ามไปลง Ethereum มากกว่า Bitcoin คือผมไม่ได้บอกไม่ได้ judge นะว่า
อืม อืม
มันดีไม่ดียังไงเนาะแต่ว่าอันนี้เราให้มองในมุมนักลงทุนน่ะ
อืม
ไม่ใช่นักออมไม่ใช่คนที่ต่อสู้กับ
ใช่
fiat currency เนาะไม่ใช่เออคือเรามันไม่ได้พูดถึง
ใช่
maximalist ในมุมนั้น แต่เรามองในมุมนักลงทุนเนี่ยคนสนใจที่จะย้ายไปลงทุน Ethereum กระโดดไปเลยนะ
อืม
แต่ Ethereum ก่อนที่จะมาลงทุน Bitcoin ก็เริ่มมีละใช่ไหม
อืม มีเห็นด้วยคือเห็นด้วยกับเอนะแล้วก็ต้องบอกว่า Ethereum เนี่ย ตอนต้นเรื่องที่เราคุยกันมันเป็นเรื่องของการลงทุนเนอะแล้วก็ผมมาเชื่อว่าโลกเนี้ยมันขับเคลื่อนด้วยทุนนิยม เพราะว่าทำไมถึงโลกมันถึง ผมว่าระบบทุนนิยมเนี่ยตอบโจทย์มนุษย์ ที่สุดแล้วเพราะว่ามนุษย์อ่ะขับเคลื่อนด้วยกิเลส หนึ่งในนั้นก็คือความโลภ เพราะฉะนั้นทุนนิยมเลยตอบโจทย์ มนุษย์แล้วผมเชื่อว่า Ethereum เนี่ย มันเป็นเรื่องของทุนนิยม ส่วน Bitcoin มันเป็นเรื่องของการเก็บออมไม่งั้นป่านนี้ถ้า คือ Bitcoin กับทองมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวอะนะแต่ให้เราเห็นภาพในการเปรียบเทียบมากขึ้นนะจริงๆตามหลักอะ ทองมันควรจะมี Market Size ที่ใหญ่กว่านี้ด้วยเพราะว่าคือตอนนี้ทองมี Market Size ราวๆประมาณ10 trillion เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีใครคิดเลยนะว่าคือเมื่อก่อนตลาดหุ้นสหรัฐอะเล็กมากจริงๆต้องบอกว่าเล็กกว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นด้วยซ้ำอะแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่จนถึงวันนี้ที่ตอนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐน่าจะราวๆเกือบประมาณ40กว่า trillion ได้ซึ่ง แซงทองไปประมาณ 4-5 เท่าเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนไม่มีใครคิดต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยแค่ประมาณ 4-5 บริษัทที่ top ที่เป็น tech top อ่ะก็ราคา Market Size ใหญ่กว่าทองแล้วเพราะอะไรเพราะมันขับเคลื่อนด้วยทุนนิยมไง คือโลกมันขับเคลื่อนด้วยทุนนิยมมันก็เลยให้มูลค่านะไม่ใช่คุณค่านะให้มูลค่ากับบริษัทอย่าง Apple บริษัทอย่างแบบ Tech Company อะไรพวกเนี้ยอืม
ตรงนี้เป็นมุมที่น่าสนใจมาก เพราะว่าใน
อืม
narrative หนึ่งเนาะคนบอกว่าเฮ้ยเงินมันเฟ้อมันพิมพ์เงินออกมาใช่ไหมใช่ไหม
อืม อืม อืม
ทองมันก็เลยต้องมีมูลค่าขึ้นมาหรือ bitcoin ต้องมีมูลค่าเข้ามาเพราะว่ามันเกิดการพิมพ์เงินตรงนี้ แต่อย่าลืมว่าเงินตรงเดียวกันตรงนี้ที่มันถูกพิมพ์มา
อืม
มันก็ไหลไปอีกจุดหนึ่ง
อืม
ซึ่งไปอยู่ในมูลค่าบริษัทเหล่านี้ ซึ่งรวมกันกับมากกว่าทองอีกด้วยซ้ำ
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในมุมนี้กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ว่ามันจะเฟ้อขนาดไหนเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในระบบทุนนิยมที่เผลอๆก็คือ Ethereum เนี่ยแหละใช่ไหม
อืมอืมอืม
มากกว่าที่จะไปอยู่ใน bitcoin ได้ใช่ไหมเพราะถ้าคนเลือกกันสุดท้ายแล้วว่าไอ้ฝั่งทุนนิยมเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะมีมูลค่ามากกว่าเนาะ
อืมอืม อ่า ครับ ครับเห็นด้วยแต่ไม่ว่ายังไงก็คือช่วงท้ายเนี่ยก็ส่วนตัวก็ยังแนะนำว่า เราก็ควรจะต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานก็คือการเก็บออมก่อนนะพอเก็บออมได้มีความรู้แล้วก็เอาไปลงทุนนะครับ อันนี้ก็ผมมองว่าแต่การลงทุนเนี่ยมันนอกจาก เรื่องของกำไรขาดทุนแล้วเนี่ยผมว่ามันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เราลืมคุณค่าตรงนั้นไปก็คือความรู้ด้วย ซึ่งคนที่มาในงานวันนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านที่นั่งกันเต็มไปหมดที่เนี่ยผมคิดว่าวันนี้น่าจะได้อะไรกลับไปเหมือนกันได้มองมุมมองของ Ethereum อาจจะเพิ่มมากขึ้นหรือเปลี่ยนไปก็ด้วยก็ได้
พูดขำๆบอกว่าเอ้ยเนี่ยผมออมใน Bitcoin ครับผมลงทุนใน Ethereum ปรากฏมันลงทั้งคู่เลยทำยังไงดีครับ
<laughs> จริงๆต้องบอกว่า เราเข้ามาแบบ การที่มันลงขนาดนี้ให้คิดไว้เรื่องหนึ่งเลยนะว่าเราอยู่ในจุดที่ยังเป็น early อยู่ สินทรัพย์ที่มันแกว่งแบบ 80% ได้ขนาดนี้แปลว่ามันอยู่ในช่วง early นะครับก็ถือว่าเรามาเรียนรู้แล้วกันใน wave นี้นะ
ครับครับ
ครับ
ได้ครับก็คือออมใน Bitcoin แต่ลงทุนในInnovation
ใช่
ก็คือลงทุนใน Ethereum เนาะโอเค
ลงทุนในอนาคต
แล้วเราพูดตอนนี้จริงๆผมสบายใจพูดตอนนี้มากกว่าตอน Bitcoin 60,000 เนาะคือ Bitcoin 60,000 Ethereum 4,000 กว่าเนี่ยคือตอนพูดตอนนี้คือโอเคแบบกล้าชิลระดับหนึ่งแล้วกันเนาะว่าแบบถ้าเกิดใครแบบสนใจที่จะเรียกได้ว่าเริ่มเก็บแล้วกันเริ่ม
<laughs> อืม อ่า
DCA อะไรเงี้ยผมมองว่าเฮ้ยมันดีมากกว่าคนที่ซื้อมาต้นปีอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นแบบเหตุผลที่จะไม่ซื้อมันมีน้อยกว่าแล้วก็ถ้าเกิดเราคิดว่าตลาดนี้
อืม ใช่ใช่ ใช่ครับ
here to stay หมายความว่ามันไม่ตายไปไหนยังไงสิ่งนี้คืออนาคตเนี่ยก็ผมมองว่าเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะศึกษาที่จะหาความรู้รู้ว่าอะไรเหมาะกับเทสเราบางคนอาจจะอยากลงอีกอย่างหนึ่งมากกว่าอีกอย่างหนึ่งหรือว่ามันไม่มีใครห้ามให้คุณต้องไปหลงรักอะไรบางอย่างเนาะคือเราลงได้ทั้งคู่กระจายความเสี่ยงได้ทั้งคู่หรือจะถือเงินสดก็ได้ใช่ไหมผมมองว่าลองศึกษาดูครับแล้วก็ดูว่าอะไรเหมาะกับเราแล้วก็ลงทุนอย่าลืมเรื่องความเสี่ยงเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
อืม อืม ครับผม
ก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้เนาะถ้ามีอะไรก็ทักหลังไมค์พี่เขาเลยนะครับ
ใช่ ได้เลยครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณพลากรยอดชมยาน CEO คูแลบนะคะแล้วก็คุณอัครเดชเดี่ยวพาณิชย์นะคะ
ขอบคุณครับ
Founder Coinman นะคะ